ไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงก็เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีได้กับวัดทิพยวารีวิหาร ถึงจะเป็นวัดเล็กแต่ก็มาไม่ยากจาก เอ็ม อาร์ ที สามยอดทางออกที่สามเดินมา สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ภายในวัดจะมีเทพมังกรเขียวหรือแชเล่งเอี้ย เทพมังกรผู้รักษาบ่อน้ำทิพย์ หากใครมากราบไหว้เทพมังกรเขียว เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงชะตา การงาน การเงิน สุขภาพอีกด้วย ใครรอตำแหน่งใหม่ปีหน้าได้เลื่อนชัวร์ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี นี่เลยเทพกังหัน ใครจะใช้เหรียญหรือแบงก์ก็ได้ ให้ตั้งจิตอธิษฐาน จากนั้นให้แปะไว้ที่ตัวเทพกังหันเพื่อให้ท่านรับรู้ถึงคำอธิษฐานของเรา และนี่คือไฮไลท์ การหมุนกังหันหนึ่งรอบตามเข็มนาฬิกาเพื่อเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายให้ใช้มือขวาหมุน ถ้าเป็นผู้หญิงให้ใช้มือซ้าย ถัดมาข้างกันจะมีเทพสามตา ถ้ามีปัญหาเรื่องขึ้นลงขึ้นศาล ลองมาขอให้ท่านช่วยสิ เห็นเงียบๆคนขอเพียบนะจ๊ะ นี่เลยเต่ามังกรที่อยู่ข้างๆเจ้าแม่ทับทิม แนะนำว่าให้มาขอโชคลาภบารมี นอกจากนี้ยังมีเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆให้เรากราบไหว้อีกมากมาย ก่อนกลับอย่าลืมนำน้ำมนต์จากบ่อน้ำมาประพรมหน้าและร่างกายเพื่อความเป็นสิริมงคลให้จิตใจสะอาด หนุนนำพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต